นี่บีมาดักใส่ไว้เมื่อแต่เช้ามืดเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวมาดูด้วยกันเลยครับ โอ้ โคกหมดเลยครับ เดี๋ยวนะมีไหม โอ้ เห็นไหมครับข้างใน โอ้โหมันขึ้นมาอีกแล้ว นี่ อุ้ยขาดเลย โอ้ขาด โอ้ หนัก หนักเลยครับ โอ้ โอ้ เต็มเลยครับนี่ <laughs> โอ้เดี๋ยวจับปลาหมอกันครับ นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ เยอะเลยครับ <laughs> เต็มเลยนี่ เดี๋ยวผมจะยกไปเทกันเด้อนี่โอ้ <laughs> เต็มเลยครับ <laughs> โอ้ปลาหมอทั้งนั้นเลย ตัวไม่ใหญ่นะครับผมอ่ะ ผมไปเทก่อน จะเปิดเทออกนะครับผม แต่ว่าเหมือนจะมีไอ้ตัวยาวด้วยครับผม <laughs> ตัวยาวเต็มเลย เห็นนะครับ ดีไม่ได้เอาขากล้องมานะครับผม โอ้ตายหมดเลยปลา เฮ้ยตัวใหญ่ออกมา <laughs> ไอตัวใหญ่ นี่ ไปเลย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  ออกไปดิ ไปเลยครับ ไปเลยบอกตัวใหญ่เอาไป โอ้ตัวใหญ่ <laughs> โอ้ยปลามันตายหมดเลยมันโดนไอ้งูมันเล่นนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเทออกมากันเด้อ โอ้ นี่เด้อเพื่อน <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่ ใส่เดียวครับนี่ดูดินี่เยอะแค่ไหนครับนี่ ปาดโถ โอ้ มันคักมันคัก แต่เมื่อคืนผมใส่ไปเยอะเมื่อคืนผมไม่ได้มาเมื่อคืนนะ ผมลุกมาตอนเช้าเนี่ยโอ้ยมันวิ่งนี่ เต็มแถวพื้นที่ตรงนี้หมดเลยครับนี่เต็มหมดเลยมันขึ้นผมก็จับได้อยู่บางส่วนเมื่อเช้า ก็เลยเอาสายไปดักเอาไว้ตรงหน้าปาก ทางที่มันขึ้นนะครับนี่ ผมว่าถ้างูไม่เข้ามาอยู่ในไซก่อนอ่ะมันน่าจะเยอะกว่านี้ตันกว่านี้อีก โอ้โอเคนะครับผมเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับอ่ะ จะเก็บก่อนนะครับ มานมานมานมือนี่มานมาน